5. ปุญญาภิสันทสูตรว่าด้วยห้วงบุญกุศล 45 ภิกษุทั้งหลายห้วงบุญกุศล5ประการนี้ นำสุขมาให้ เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผลให้เกิดในสวรรค์เป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขที่น่าปรารถนาน่าใคร่ น่าพอใจ ห้วงบุญกุศล5ประการอะไรบ้างคือ 1. ภิกษุใช้สอยจีวรของทายกใด บรรลุเจโตสมาธิประมาณไม่ได้อยู่ ห้วงบุญกุศลของทายกนั้นประมาณไม่ได้ นำสุขมาให้เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผล ให้เกิดในสวรรค์ เป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขที่น่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ 2. ภิกษุฉันบิณฑบาตของทายกใด 3. ภิกษุใช้สอย วิหารของทายกใด 4. ภิกษุใช้สอยเตียงตังของทายกใด 5. ภิกษุใช้สอยคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารของทายกใด บรรลุเจโตสมาธิที่ประมาณไม่ได้อยู่ เป็นห้วงบุญกุศลทายกนั้นประมาณไม่ได้ นำสุขมาให้ เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผลให้เกิดในสวรรค์เป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ห้วงบุญกุศล5ประการนี้แลนำสุขมาให้ เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดีมีสุขเป็นผล ให้เกิดในสวรรค์เป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ การกำหนดประมาณของบุญอริยสาวก ผู้เพียบพร้อมด้วยห้วงบุญกุศล5ประการนี้ว่า ห้วงบุญกุศลมีประมาณเท่านี้ นำสุขมาให้ เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดีมีสุขเป็นผล ให้เกิดในสวรรค์ เป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อสุขที่น่าปรารถนาน่าใคร่ น่าพอใจ มิใช่ทำได้ง่ายๆ แท้จริงห้วงบุญนั้นย่อมเกิดถึงการนับว่า เป็นกองบุญที่ใหญ่ ที่นับไม่ได้ประมาณไม่ได้เลย การกำหนดปริมาณของน้ำในมหาสมุทรว่า น้ำมีปริมาณเท่านี้อาลกะ น้ำมีประมาณเท่านี้100อาลกะ น้ำมีประมาณเท่านี้1,000อาลกะ หรือน้ำมีประมาณเท่านี้แสนอาลกะ ไม่ใช่ทำได้ง่าย แท้จริงปริมาณของน้ำในมหาสมุทรนั้น ย่อมถึงการนับว่า เป็นห้วงน้ำใหญ่ที่นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้เลยฉันใด ภิกษุทั้งหลายการกำหนดประมาณของอริยสาวกผู้เพียบพร้อมด้วยห้วงบุญกุศล5ประการนี้ว่า ห้วงบุญกุศลมีประมาณเท่านี้ นำสุขมาให้เป็นไปเพื่อให้ได้อารมณ์ดี มีสุขเป็นผลให้เกิดในสวรรค์เป็นไปเพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ มิใช่จะทำได้ง่ายแท้จริง ห้วงบุญกุศลนั้นย่อมถึงการนับว่า เป็นกองบุญใหญ่ที่นับไม่ได้ประมาณไม่ได้เลย ฉะนั้น แม่น้ำหลายสายคับคั่งไปด้วยหมู่ปลาไหลบ่าไปยังมหาสมุทร อันเป็นที่ขังน้ำขนาดใหญ่ประมาณไม่ได้ มีสิ่งที่น่ากลัวมากเป็นแหล่งรัตนะชั้นเยี่ยมฉันใด สายทานแห่งบุญย่อมหลั่งไหลไปสู่นรชนผู้เป็นบัณฑิตผู้ให้ข้าวน้ำผ้า ที่นอนที่นั่งและเครื่องปูลาด เปรียบเหมือนแม่น้ำคือห้วงน้ำไหลไปยังมหาสมุทรฉันนั้น ปุญญาภิสันทสูตรที่5จบ